จิ๋วแต่แจ๋วเล็กแค่เนี้ยก็สามารถต้านมะเร็งได้ รู้หรือไม่ต้นอ่อนบรอกโคลีหรือบรอกโคลีไมโครกรีน มีสารซัลโฟราเฟนที่สูงมากๆ สามารถดูดซึมได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งที่เข้าไปสู่หลอดเลือดสูงสุดในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น และที่สำคัญยังสามารถป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งถุงอัณฑะ มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ และอีกหลายๆโรคได้เลย มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ และยังมีเส้นใยอาหารที่เยอะมากๆเลย ซึ่งจะดีต่อผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน เพราะจะเข้าไปรักษาระดับน้ำตาลที่อยู่ในเส้นเลือดให้กลายเป็นระดับปกติ
Okay.
แต่ต้นอ่อนบรอกโคลีหรือบรอกโคลีไมโครกรีนยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างในปัจจุบัน รู้งี้แล้วเราต้องหันมารักษาสุขภาพง่ายๆ แค่การทานผักผลไม้ หรืออาจจะรับประทานตัวช่วยที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของภูมิคุ้มกัน ใครที่กลัวมะเร็งเบาหวานหรือโรคร้ายต่างๆ ต้องรีบดูแลตัวเองด่วนนะ